Hello everyone สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับ Teacher Opal นะคะ สัปดาห์ที่ แปด แล้วนะคะ เรายังอยู่ในหน่วยที่ ห้า นะคะ Everyday นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องคำสรรพนามและกริยานะคะ ก็คือ pronouns นะคะคำสรรพนาม แล้วก็คำกริยาก็คือ verb นะคะ Let's get start review pronouns เดี๋ยวเรามาเริ่มทบทวนคำสรรพนามกันนะคะเด็กๆ ค่ะคำสรรพนามนะคะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า subject pronouns นะคะคำสรรพนามคือคำที่ใช้เรียกแทนประธานนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเลยนะคะว่าคำสรรพนามมีอะไรบ้าง I ที่แปลว่าฉันนะคะ I you you คุณ We we พวกเรา they they พวกเขา เด็กๆจะสังเกตเห็นนะคะว่า we ก็คือจะมี I ด้วยนะคะ ยกตัวอย่างเช่น Tom and I เราจะใช้ we นะคะ they ก็คือหนึ่งคนมาหนึ่งคนขึ้นไปนะคะ ก็คือไม่รวมเรานะคะ เราจะเรียกเป็น they นะคะ พวกเขานะคะ He he เขาผู้ชาย she she เขาผู้หญิง it it มันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์นะคะ หรือว่าจะเป็นสิ่งของนะคะ เราจะใช้ it นะคะ แทนคำสรรพนามนะคะเด็กๆ ค่ะ เรามาอ่านพร้อมกันอีกหนึ่งครั้งนะคะ I you we they he she it. Great job. Let's practice kids. ค่ะ เรามาทบทวนนะคะ ฝึกฝนกันนะคะ แอนนาค่ะ เราจะใช้อะไร เรียกแอนนาคะ ใช้สรรพนามอะไรเอ่ย Great job she นะคะ Tom and I เราจะใช้ we correct ฉันหรือว่าตัวฉันนะคะ เราจะใช้ I good job. Fan a fan great job it it เราจะใช้สิ่งของใช่ไหมคะ เราจะใช้สรรพนามแทนสิ่งของคือ it ใช่ไหมคะ ส่วนฉันตัวฉันเราจะใช้ I คุณเราจะใช้สรรพนามอะไรแทนดีคะ เก่งมากค่ะ you ส่วน Tom เราจะใช้ he นะคะ ค่ะเรามาพูดถึงคำกริยานะคะคำกริยาก็คือ verb นะคะที่เราเรียนไปนะคะมันจะมีด้านซ้ายมือกับขวามือนะคะซ้ายมือกับขวามือแตกต่างกันยังไงเอ่ยใช่ค่ะ ขวามือจะมี s และ es นะคะส่วนซ้ายมือจะไม่มีนะคะเช่น wake brush ที่แปลว่าแปรงนะคะ wake แปลว่าตื่น wash ล้าง come มา go ไป have ก็คือรับประทานอาหารนะคะ ส่วนกริยานะคะคำกริยาที่เติม s นะคะ ก็จะเป็น wakes brushes brushes washes washes comes comes goes goes has has ส่วนรับประทานอาหารนะคะ เราจะใช้ has นะคะ ส่วน goes เราจะเติม es นะคะ กริยามี สาม ตัวนะคะ ที่เราลงท้ายด้วย es นะคะ จะมี goes แล้วใช่ไหมคะ ก็มี washes เราก็มี brushes ค่ะ เราจะมาดูนะคะว่าประธานตัวไหนบ้างนะคะ ประธานตัวไหนบ้างที่จะใช้ es หรือว่า s นะคะ ส่วนประธาน I you we they หรือไม่ว่าจะเป็นมากกว่า หนึ่ง สิ่ง หนึ่ง คนใช่ไหมคะ เราก็จะใช้เป็น they เนาะ ฉะนั้นคำว่า two boys กับ girls ก็คือ they นั่นเองนะคะ เวลาเราใช้คำกริยานะคะ เราก็จะใช้เหมือนเดิมนะคะ ก็คือใช้ wake brush wash go come have พอเราเปลี่ยนประธาน ประธานเป็น he เขาผู้ชาย she เขาผู้หญิง หรือว่าจะเป็น it ที่แปลว่ามันใช่ไหมคะ เราจะใช้ เติมกริยาที่เติม s หรือ es นะคะ ยกตัวอย่างเช่น เขาตื่นนอนตอน เจ็ดโมงก็จะเป็น he wakes up at seven o'clock แบบนี้นะคะ เราจะใช้ s นะคะ หรือจะเป็นเขาแปรงฟันของเขาตอน แปดโมงก็จะเป็น he brushes his teeth at eight o'clock นะคะ ฉะนั้นเด็กๆจำไว้ว่าประธานที่เป็น he กับ she เนี่ย หรือไม่ว่าจะเป็น it เนี่ย กริยาจะเติม s และ es นะคะ ตามนี้เลยนะคะ ค่ะ เรามาดู Smart Study two นะคะ Listen and say คนแรกบอกว่า คนแรกบอกว่า I wake up at six o'clock และเขาชี้ไปที่เพื่อนผู้หญิง เพื่อนผู้หญิงเราจะใช้ she นะคะ ฉะนั้นประธานเป็น she ฉะนั้นกริยาจะต้องเติม s นะคะ ก็จะเป็น she wakes up at seven o'clock หล่อนตื่นนอนตอน เจ็ดโมงตรงนะคะ ฉะนั้นเรามาดูในสี่เหลี่ยมสีเหลืองนะคะ สี่เหลี่ยมบอกว่าไม่ว่าจะเป็น he she กริยาเหล่านี้จะเปลี่ยนนะคะ ก็คือจะเติม s แล้วก็ es นะคะเด็กๆ อ่า รูปต่อมานะคะ รูปต่อมา I wake up at five o'clock. I wake up at five o'clock อ่า ฉันทำไมคะ เราชี้ไปที่ผู้ชายใช่ไหมคะ ฉะนั้นประธานคือ he. He wakes up at six o'clock คือเหมือนกันนะคะ he she กริยาจะเติม s นะคะ ค่ะ เรามาดูกันอีกรอบหนึ่งนะคะ I wake up ถ้าเปลี่ยนประธานไม่ว่าจะเป็น he หรือ she ก็จะเป็น he wakes up. I brush my teeth ก็จะเป็น she brushes her teeth นะคะ ถ้าประธานเป็น he นะคะ เป็นเขาผู้หญิง I wash my face ถ้าประธานเป็นผู้ชายก็จะเป็น he washes his face. I have breakfast ถ้าประธานเป็น she ก็จะเป็น she has breakfast เด็กๆจำไว้นะคะว่า he he นะกับ she จะใช้ has นะคะ รับประทานอาหาร ค่ะ เรามาดูตัวอย่างกันต่อเลยนะคะ I go to school ถ้าประธานเป็น he ก็จะเป็น he goes to school จำได้ไหมคะว่า goes เติม es นะคะ I come back home ประธานเป็น she ก็จะเป็น she comes back home โอเค Number three ใช่ไหม ประโยคที่สามนะคะ I go to sleep ประธานเป็น he ก็จะเป็น he goes to sleep ไม่ว่าจะเป็น he หรือ she ก็เหมือนกันนะคะ ก็จะเป็นเช่น she goes to sleep ก็เหมือนกันนะคะ กริยาจะเติม es นะคะ Practice เรามาฝึกกันนะคะ Smart Practice four Read the sentences and fill in the gaps ดูนะคะ รูปแรกนะคะ ด้านซ้ายมือนะคะ ด้านซ้ายมือนะคะ I wake up at six o'clock ฉะนั้นเขาชี้ไป he ต้องเปลี่ยนยังไงคะ เก่งมากค่ะ wakes up ที่เติม s นะคะ Good job. He wakes up at six o'clock ค่ะ ประโยคนี้บ้างนะคะ I have breakfast at six o'clock ฉะนั้น he เปลี่ยนจาก have เป็น เก่งมากค่ะ has breakfast. He has breakfast at seven o'clock จะใช้ has นะคะ ไม่ใช้ have เนาะ ประโยคนี้นะคะ I brush my teeth at seven o'clock ฉะนั้น she เปลี่ยนจาก brush เป็น เก่งมากค่ะ brushes เปลี่ยนจาก my ด้วยนะคะ ฉะนั้นประธานเป็น she เราจะใช้ her นะคะ เป็น her. She brushes her teeth นะคะ โอเค good job. ประโยคนี้ I go to school at seven o'clock. She's ทำไมคะ go ต้องเปลี่ยนเป็นอะไรเอ่ย ใช่ค่ะ go ต้องเติม es ใช่ไหมคะ ก็จะเป็น she goes to school at eight o'clock นะคะจำไว้นะคะ ประธาน he และ she จะใช้ goes ที่เติม es นะคะ ค่ะรูปสุดท้ายแล้วนะคะ I come back home at four o'clock ฉะนั้นชี้ไปผู้ชาย ฉะนั้นประธานคือเขาผู้ชายใช้คำว่า great job he นะคะ he ส่วน come ต้องเติม s หรือเปล่า ใช่ค่ะ เติมเนาะก็เป็น comes Back home at eight o'clock. Good job. ค่ะสำหรับงานวันนี้นะคะ ให้เด็กๆนะคะ เขียนวันที่นะคะ คัดคำสรรพนาม มี เจ็ด คำนะคะ เว้น หนึ่ง นิ้วก้อยนะคะ คัดคำละ สาม ครั้งนะคะ แล้วก็เขียนความหมาย เขียนเสร็จแล้วนะคะ หน้าที่ สอง นะคะ เด็กๆ ไม่ต้องเขียนวันที่นะคะ ก็เริ่ม I you we they เขียนตัวพิมพ์ใหญ่นะคะ แล้วก็ใช้ ฉะนั้นประธาน I you we they เนี่ยจะใช้กริยาเหมือนกันนะคะ ก็คือไม่เติม s หรือ es นะคะ ส่วนประธานที่เป็น he she it จะใช้กริยาที่เติม s แล้วก็ es นะคะ เช่น he wakes, he washes, he brushes, he has, he goes, he comes หรือจะเป็น she wakes, she washes, she brushes, she has, she goes, she comes แบบนี้นะคะ เขียนให้เรียบร้อยนะคะ อย่าลืมว่าประธานเขียนตัวพิมพ์ใหญ่นะคะ นอกนั้นเขียนพิมพ์เล็กครึ่งบรรทัดค่ะ ภาษาไทยก็เหมือนกันนะคะ ภาษาไทยก็ตัวเต็มบรรทัดค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะมีเพียงเท่านี้นะคะ ให้เด็กๆไปทบทวนนะคะคำสรรพนามแล้วก็กริยาที่เติม s แล้วก็ es ด้วยนะคะ See you soon. Have a nice day.